สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค อ่าวันนี้มาดูนะครับผมเป็นข้อมูลสูตรหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนนะครับในงวดอ่าที่ผ่านมา น่าจะเข้าไปนะครับผม อ่า ร้อยบนนะอันนี้งวดหนึ่งกันยานะครับ หนึ่งกันยายนเนาะ สิบหกกันยาหลักร้อยบนนะครับผมสามสูตรเข้าไปสองสูตรนะครับ ที่สูตรหลักร้อยนะ วันนี้มาดูหลักร้อยนะครับผมทั้งสามสูตรนะเดี๋ยวให้โอกาสสูตรนี้อยู่นะครับผมดูว่า <coughs> ข้อมูลของสูตรหลักร้อยนั้นจะออกมาเป็นยังไงนะครับมาดูงวดที่ผ่านมานะ สูตรที่หนึ่งนะครับผมที่หลุดไปนะครับหนึ่งสามห้านะครับผมเข้าสามหลักหน่วย วิธีคำนวณสูตรที่หนึ่งนะครับผมสูตรที่หนึ่งได้เท่ากับเนาะเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนะครับสิบแปดบวกเก้าได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสามได้สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเก้าได้ห้าสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งนำหนึ่งไปบวกสองคงที่ได้สามนะครับสามบวกสองคงที่ได้ห้า สูตรที่หนึ่งนะครับผมหลุดไปนะ สามตัวบนศูนย์แปดสามนะครับ ศูนย์ แปด สาม หลักร้อยบนนะครับเป็นเลขศูนย์ <coughs> สูตรที่สองนะครับผม <coughs> เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสองได้สิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองได้สี่สิบ อ่ะเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสองได้สิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหนึ่งได้สี่สิบได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับ งวดที่แล้วเด่นห้ารองศูนย์นะงวดสูตรอ่างวดที่สอง สูตรที่สองนะครับผมเข้าไปที่เลขห้านะสูตรที่หนึ่งนั้นหลุดอ่านั่นเองนะครับ เอ้ย สูตรที่สองเข้าไปที่เลขศูนย์นะครับโทษที อ่ะ สูตรที่สามนะครับผม มาดูสูตรที่สาม ทางวันนี้ตัวเลขไม่ตรงกันนะครับผมก็ต้องหาสูตรนะครับมาเพื่อที่จะตัดสินนะเดี๋ยวมาดูกันดูก่อนนะครับ สูตรที่สามนะครับเก้า สี่ สาม สิบหกนะครับหกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองได้สามสิบได้ศูนย์นะครับนำศูนย์ไปบวกห้าได้เท่ากับห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ดนะครับ สูตรที่สามเข้าไปหลักร้อยเลขศูนย์นะครับเหมือนกันอ่ะเข้าสองสูตรนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลในสามสูตรกันก่อนนะครับผมว่า สูตรจะมาต่อเนื่องหรือไม่นะครับผมเป็นงวดที่สิบหกนะครับสำหรับสูตรนี้นะ ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองสี่สี่ ศูนย์แปดสาม รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองสองศูนย์ รางวัลเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งสองเจ็ด รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแปดห้าสาม รางวัลเลขท้ายครั้งที่สี่หกสองสาม สูตรที่หนึ่งนะครับผมใช้หลัก หมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่ หนึ่งนะครับสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นบวกนะครับรวมแต้มกันนะ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งสองบวกสองเท่ากับสี่นะครับ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด ยี่สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบสามนะครับสูตรที่หนึ่งได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้านะครับ ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ดอ่ะได้สามห้าเจ็ดนะครับในสูตรที่หนึ่งทีนี้มาดูสูตรที่สองต่อนะครับ สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม เก้าเอ้ย ห้าเจ็ด สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ห้า สาม หก สอง สาม นะครับ สองตัวล่างห้า เจ็ด สูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลัก ร้อยบน สองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหก ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ จากนั้นบวกรวมแต้มกันนะครับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสามได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเก้านะครับได้เก้า เก้าบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบสี่นะครับ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับห้าตัวเลขชนกันอยู่ที่ห้าอ่ะนะครับ ไม่มางวดที่แล้วมางวดนี้หรือไม่นะมาดูสูตรที่ สามกันนะครับ <coughs> สูตรที่สามใช้นะครับหลักพันนะครับจำนวนสี่ครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกด้วยสองคงที่ ตัวเลขที่บวกกันนะครับสามบวกสามเท่ากับหก สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกนะครับได้หก สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกอ่ะถูกต้องนะครับ <coughs> จากนั้นอ่าบวกนะครับผมรวมแต้มกันในสูตรที่สามนะครับได้เท่ากับหก บวกสองนะครับหกบวกสองได้เท่ากับแปด แปดบวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกห้าคงที่ได้หกนะครับแล้วก็หกบวกสองคงที่ได้แปดอ่ะ สูตรไม่นะครับผม ตัวเลขไม่ชนกันนะ สูตรที่หลุดไปหนึ่งงวดนะครับผมตรงกันกับสูตรที่เข้าไปหนึ่งงวด สูตรที่นะครับผมเข้าไปหนึ่งงวดไม่ตรงนะครับผมกับสองสูตรที่เหลือเลยนะ แสดงว่าจะต้องมีนะครับผมสูตร ที่ที่ ไหนสูตรหนึ่งนะครับผมที่จะหลุดไปอีกในงวดนี้นะ ดังนั้นนะครับผมจะต้องหาหลักร้อยนะครับผมมา เพิ่มนะครับผมอีกสักหนึ่งสูตรนะครับ ที่จะนำมาวิเคราะห์และไปพิจารณากันนะครับผมวันนี้นำเสนอข้อมูลนะ วันนี้ชุดที่ชนกันวันนี้ก็คงจะเป็นเลขห้านะครับที่เป็นหลักร้อยที่ชนกันอยู่สองตัวเนาะ หวังว่าข้อมูลนี้อ่ะ ก็จะใช้ข้อมูลนี้แหละนะครับผมในการสรุปชุดสามตัวบนเหมือนเดิมนะครับผมหลักร้อยเพียงแต่จะหาหลักร้อยนะครับผมมา ตัดนะครับสินใจกันอีกครั้งหนึ่งว่าสูตรไหนนะครับผมที่จะน่าจะใช้งานนะครับผมก็ ก็เป็นข้อมูลนะครับการคำนวณสูตรหลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะมาถึงนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในการนำไปวิเคราะห์แล้วก็ คิดคำนวณนะครับเพื่อประกอบการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทุกสูตรนะครับดำเนินมาเป็น สิบห้างวดนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่สิบหกนะเพื่อนๆสมาชิกมีเวลาก็ไปนั่งคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับผมข้อมูลวันนี้ก็คงนะครับจะมีแต่เพียงเท่านี้นะใกล้ถึงวันแล้วแหละนะครับผมวันนี้ก็ยี่สิบสองแล้วนะครับผมอีกแปดวันก็จะถึงกำหนดนะครับในการ ออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับช่วงนี้ก็จะลงข้อมูลให้เร็วขึ้นนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านจะได้นำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ